สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรครบสองตัวล่างกันนะครับ เดินมาทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะครับ ก่อนเดินเลยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเขียนไม่ตรงเลยนะครับ รีบเขียนนะครับเพราะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับที่อัดคลิปนี้นะครับ เรามาดูแนวทางกันนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดห้านะครับ คำนวณได้เจ็ดแปดศูนย์สองสี่ห้านะครับผลรางวัลออกเจ็ดห้านะครับ งวดต่อมานะครับได้ห้าหกแปดศูนย์สองสามนะครับออกห้าศูนย์ งวดต่อมาได้สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองนะครับออกหนึ่งห้า งวดต่อมานะครับได้เจ็ดแปดศูนย์สองสี่ห้านะครับออกเจ็ดศูนย์ งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง สามสี่นะครับออกหกสี่ งวดต่อมาได้ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดแปดครับออกศูนย์แปด งวดต่อมาได้สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองนะครับออกหนึ่งสี่ งวดต่อมาได้แปดเก้าหนึ่งสามห้าหกนะครับออกห้าแปด งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกสี่เจ็ด งวดต่อมาได้สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองนะครับออกเก้าสอง งวดต่อมานะครับได้เจ็ดแปดศูนย์สองสี่ห้านะครับออกแปดศูนย์ งวดต่อมานะครับได้ห้าหกแปดศูนย์สองสามนะครับออกห้าห้า งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกเจ็ดสาม งวดต่อมาได้เก้าศูนย์สองสี่หกเจ็ดนะครับออกเก้าเก้า งวดต่อมาได้หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกเจ็ดหนึ่ง งวดต่อมาได้ห้าหกแปดศูนย์สองสามนะครับออกหกห้า งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกเก้าเก้า งวดต่อมาได้เก้าศูนย์สองสี่หกเจ็ดนะครับออกศูนย์เก้า งวดต่อมานะครับได้สามสี่หกแปดศูนย์หนึ่งนะครับออกสามศูนย์ งวดต่อมานะครับได้แปดเก้าหนึ่งสามห้าหกนะครับออกหนึ่งหก งวดต่อมาได้เก้าศูนย์สองสี่หกเจ็ดนะครับ ออกหกสองนะครับ งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกหนึ่งหนึ่ง งวดต่อมาได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกหกเจ็ด งวดต่อมาได้แปดเก้าหนึ่งสามห้าหกนะครับออกเก้าหนึ่ง งวดต่อมาได้หนึ่งสองสี่หกแปดเก้านะครับออกสี่หก และงวดล่าสุดนะครับได้หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับออกหกหก ครับก็เดินมาทั้งหมดยี่สิบหกงวดรวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ บายสีหน่อยครับเพื่อความสวยงาม ต้องขออภัยนะครับจดตัวเลขยุ่งเหยิงนะครับก็อยากจะให้เห็นทางเดินเลขทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้ายกมาก็จะดูแบบ ไม่น่าสนใจนะครับเพราะระยะทางน้อยนะครับ อันนี้ก็เลยยกมาทั้งยี่สิบหกงวดนะครับมาให้ดูกันนะครับ ยังไงนะครับมันก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับ ที่สูตรเดินมานะครับในงวดต่อไปเราก็ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ หากใครชอบนะครับก็เลือกใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เราเข้าไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับเราจะใช้หลักแสนหกครั้งนะครับหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับหน่วยบนสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับและบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สองบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สามนะครับและบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่บวกอีกสองแต้มนะครับเด่นตัวที่ห้านะครับ และบวกอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่หก บวกอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่หกนะครับ ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เจ็ดบวกกันหกครั้งได้สี่สิบสองนะครับใช้สอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับสองบวกสองเป็นสี่ หกบวกหกเป็นสองนะครับ เราจะได้สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ เด่นตัวแรกก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นหนึ่งบวกสองแต้มนะครับเป็นสามบวกสองแต้มเป็นห้า และบวกอีกสองแต้มนะครับเป็นเจ็ด และบวกอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปด เราก็ได้เลขมาครบสิบหน่วยล่างในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด ก็รอลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราก็ไปจับวินกันนะครับ ถ้าใครชอบหลักสิบ เลขคู่นะครับที่เน้นให้คือศูนย์กับแปดนะครับ เราก็นำมาจับตั้งก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเน้นนะครับชุดเน้นสำหรับที่ได้แปดกับศูนย์นะครับที่เป็นหลักสิบนะครับ พอเราได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดนะครับ ครบสองมาครบ สองตัวล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด ถ้าสิบล่างได้เลขศูนย์ได้เลขศูนย์กันนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด และศูนย์ แปดนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขแปดนะครับก็จะเป็นแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับส่วนชุดรองนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ไปนะครับเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับและเจ็ด แปด อันนี้ชุดเน้นนะครับ ครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชุดเน้นก็จะเป็นศูนย์กับแปดนะครับ ชุดรองคือเจ็ด ถ้าสูตรเดินต่อนะครับ อันนี้ถ้าสูตรเลขหลักสิบล่างไม่เข้าเลยสักตัวนะครับ เรามาจับวินกันทั้งหกตัวนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด เจ็ด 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 แปดนะครับแล้วก็แปด แปด นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับบินนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ หรือใครจะมีเลขเด่นมาตัดลองนำมาตัดดูนะครับ อย่างเช่นวิ่งล่างสองตัวนะครับศูนย์กับหนึ่ง และสูตรอื่นๆนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผลงานกันจนจบคลิปนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ